มาแล้วปลาสร้อย หนึ่งโต หมานๆ ครับ ปลาหมานชวิน สวัสดีครับ นำทุกคนเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับ เหมือนเช่นเคยเนาะ ฝนตกหนักตะคืนนะครับ ชวินก็เลยออกมายกยอหมายใกล้บ้านชวินนะครับ ขับรถมาประมาณสัก 10 นาทีนะครับ ใกล้บ้านหน่อยเนาะ สะดวกหน่อยนะครับ หมายร่องน้ำคีนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกับชวินไปยาวๆ นะครับ วันนี้ชวินใจ๊ 8 ศอก 2 เซนเกิ่งนะครับ แล้วก็ 2 เซนตังในเนาะ สองจั้นนะครับ โดดเข้ามา โดดลงมา เข้ามาอยู่ ปลาขาวโหลง ขาวปีกแดง ปลาขาว หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม ลงไปในกระชัง โดดเข้ามา ปลาขาว หนึ่งโต โดดมานี่ เอาจ๋ำนี่ หนึ่งแต้มหนึ่งโต ขาวปีกแดง หนึ่งโต ตักมา ป๋าสร้อยโนนครับ ลงไปในกระชังต่อ เอ้า ซอ ขี้โค แต่ว่าน้ำเลย จะอี้นี่บ่ม่วนเน่อ ขี้โคเข้าจะนี่นะ หม่อยขนาดเน่อ มาอยู่ ปลาขาว โตนึ่ง ยังมาติดอยู่กะ มากำโต มากำโต เหนื่อยเน่อ เออ ซอ อี้ต่อไป ถ้าจะได้เมือเฮิน เสียก๋ำลังได้ท่านผู้ชม ป๋าก็บ่เข้า สุดแสนนี่จ๋ำมนท่านผู้ชม ขี้โคลนมันเข้านะครับ น้ำมันหุลงมาเนาะ เหนื่อยขนาด เดี๋ยวชวินจะเมือเฮือนแล้วนะครับ สรุปผลงานดีกว่าเนาะ บ่ไหวครับ หมดก๋ำลัง ยกก็แซว ถ้าป๋ามันเข้าแล้วขี้โคลนเข้าอี้ก็บ่เป๋นหยังครับ สู้ต๋ายอยู่ อันนี้ป๋าก็บ่เข้า ขี้โคลนก็ยังนัก ดู ผ่อลอท่านผู้ชม เนี่ยแอ่ว ปลาไม่เข้า มีแต่ขี้โคลนเข้า ท่านผู้ชมครับ ชวินสรุปผลงานเลยเนาะ ชวินหงายจ๋ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บจ๋ำแล้วจะเมือเฮือนแล้วนะครับ จะเข้าบ้านแล้วเนาะ มันเป๋นขี้โคลนนักล้ำนะครับ แล้วก็ป๋าบ่ค่อยเข้าตวย หนักขนาด ยกกำไดก็แซวแซว แล้วก็หนักขนาด เดี๋ยวชวินจะชมผลงานของชวินนะครับ น้ำหนักขนาดท่านผู้ชม ขี้โคลน ใบไม้ ขยะมาหมด นี่นะครับ ประมาณสักกิโล กิโลปลายนี่น่าจะได้อยู่นะครับ บางช็อต บางภาพตี้ป๋าเข้ายอก็บ่ได้บันทึกภาพหื้อท่านผู้ชมได้ชมกั๋นเนาะ เพราะว่ามันยกเมินได้เข้าโตนะครับ สองโตนะครับ บางทีบางครั้งก็ 30 40 กรัมเลยครับ เข้าที่โตสองโตเนาะ ชวินก็เลยบ่บันทึกภาพหื้อท่านผู้ชมได้ชมกั๋นนะครับ จะมีช็อตป๋าเข้ายอ ป๋าเข้าจ๋ำประมาณสักเล็กสักน้อยนะครับ มันเป๋นคลิปก๋านหาอยู่หากิ๋นเนาะ บางทีก็ได้ บางทีก็บ่ได้นะครับ ไปต๋ามสภาวะของมันเนาะ นี่นะครับ หมายของชวิน ขอบคุณนะครับ ตี้ท่านผู้ชมชมคลิปชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อชวินยองตวยนะครับ เพิ่มก๋ำลังใจ๋หื้อชวินยองได้นะครับเน้อ ขอบคุณนะครับ ขอหื้อทุกคนรักษาสุขภาพกั๋นตวยนะครับ แล้วเฮาเจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเพื่อตี้จะหื้อหันภาพ เดี๋ยวชวินจะแปะภาพนิ่งติดไว้นะครับ ว่าชวินได้ป๋านักก่อนะครับ อยู่ในกระชังนี้อาจจะบ่เห็นเยอะเนาะ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ